มีคนถามผมเสมอว่า ศิลปะกราฟฟิตี้คืออะไร และไอ้ที่พ่นๆเนี่ย พ่นเพื่ออะไร พ่นแล้วได้อะไร เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ดีกว่ามาทำเรื่องไร้สาระ ก่อกวนเจ้าของสถานที่ไปวันๆ ซึ่งคำถามเหล่านี้ writer หรือนักสร้างสรรค์หลายๆคน ก็คงเคยเจอมาเหมือนกัน ในมุมของผม ผมมองว่า ศิลปะกราฟฟิตี้ ก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่ง ที่เป็นการทำสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง หรือสร้างสรรค์จินตนาการและถ่ายทอดสารถึงใครบางคน ลงสู่พื้นที่ที่มีการสัญจรไปมา หรือพื้นที่สาธารณะ ทั้งที่เจ้าของสถานที่อนุญาต และไม่อนุญาตให้สร้างมัน โดยที่ writer หรือนักสร้างสรรค์แต่ละคนก็จะมีวัตถุประสงค์ในการสร้างสรรค์แตกต่างกันออกไป สำหรับวิดีโอคลิปนี้ หรือสารคดีกราฟฟิตี้ไม้ดอกบอก CSR ในฉบับสมัครเล่นของผม มันถูกทำขึ้นเพื่อ เป็นกระจกสะท้อนให้กับ writer หลายๆคน หรือนักสร้างสรรค์ทุกคน ได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างกับการใส่สาระคุณค่าประโยชน์ ให้กับผลงานของตัวเอง หรือเป็นเสียงสะท้อนจากสังคม กับภาพลักษณ์ที่เขาเห็นกราฟฟิตี้ไทยในมุมของเขาเป็นอย่างไร และยังรวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ที่ต้องการทำอะไรสักอย่าง จากการเพ้อเจ้อ มาสู่จินตนาการ และผันเปลี่ยนเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ ตลอดจนส่งคุณค่าประโยชน์ให้กับผลงานของตัวเอง สู่ใครอีกหลายๆคน ซึ่งเสียงสะท้อนจากสังคมเหล่านี้ ผมเองคงไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดหรือกำหนดมันขึ้นมา ลองไปดูกันครับว่าสังคมไทยจะมองศิลปะกราฟฟิตี้ไทยเป็นอย่างไรครับ
ผมมองแล้วว่า ศิลปะคือศิลปะ คือมันมันมีความสวยงามในตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน ถ้ามันอยู่ในสถานที่ที่แบบ เออแบบไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่เดือดร้อนโอเค
ดีครับดีทำให้สวยงาม
ก็ดีครับสวยสวยดีครับมันแปลกตา
ดูแล้วแบบดูศิลปะดีอ่ะ
ดูแล้วเป็นศิลปะ
ดีครับ
ถ้าเป็นตามบ้านเรือนหรือว่าที่กำแพง ที่เขาใช้ ประโยชน์ร่วมกันนี่ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะทำ
มันก็บางทีมันก็อาจจะดูแบบไม่ไม่เหมาะสมนะครับ เหมือนที่สาธารณะใช่ป่ะครับ
ถ้าเป็นเป็นรั้วบ้านหรือเป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยมันก็เป็นดูน่าเกลียดไปนะครับ
มันก็อยู่ที่ว่าศิลปะภาพที่ออกมาเป็นเป็นภาพสวยงามสื่อถึงอะไร สื่อแล้วแต่ว่าใครจะดูแล้วก็เอาไปเป็นกำลังใจในชีวิตได้แล้วแต่ถ้าเป็นภาพที่ขีดเขียน อะไรพ่อ อะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีฮะแต่สถาบันนู้นสถาบันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะตีกันโกรธกัน
บอกว่ามันมันแล้วมันแล้วแต่มุมคนว่าคนอาจจะมองว่าดีบางคนอาจจะมองว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคครับมันสวยงามดีแต่ว่าแบบบางที่มันก็ไม่ควรนะครับว่าจะทำให้ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างน้อยมันก็ไม่โล่งตาครับแล้วก็ถ้าออกมาแล้วสวยมันก็ คืออย่างคนเครียดๆอย่างเงี้ยมาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขายิ้มได้อะครับ
คือผมไม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับเพราะแบบมันทำให้สกปรกอะครับ
บางทีมันก็สวยดีนะครับแต่บางทีเนี่ยมันมีคำพวกนี้ฮะ มันแบบมันไม่น่า
ไว้ที่แบบว่าชอบศิลปะจริงๆก็จะแบบว่าชอบว่าเออเฮ้ยมันดูแล้วมันแบบดูสบายหูสบายตาอะไรอย่างเงี้ยว่าวัยช่วงทำงานเนี้ยก็จะพูดว่า ทำอะไรแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยและแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเจ้าของบ้านโอเคก็น่าจะสวยดีนะฮะกำแพงธรรมดาแล้วเป็นขาวๆอย่างเงี้ยมันก็ดูล้นๆยังไงก็ไม่รู้ถ้าเป็น
แต่สำหรับผมมันก็มีอะไรแปลกๆเนี่ยนะมองแล้วมันก็เพลินๆดีอ่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นศิลปะดีนะครับมันแบบมันเป็นความคิดสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งนะครับ
มันก็สวยดีครับพี่ดีกว่าสีเดิมๆสีเก่าๆ
ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะครับที่ไปใช้ที่สาธารณะ แล้วที่ไป ส่วนตัวของคนอื่นทำให้ตัวเอง มีงานศิลปะที่จะต้องแสดงผมคิดว่าน่าจะไปทำที่มีที่จัดให้แล้วก็ที่ถูกต้องมากกว่านี้ครับ
จริงๆผมว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะเมืองไทยนะในเมืองนอกก็เยอะ พ่นแล้วชาวบ้านไม่เดือดร้อนหรือว่าไม่ไปพ่นที่ ทุกเด็กเทคนิคอาชีวะที่มันพ่นด่ากันอะไรประมาณนี้ตามเสาทางด่วนตามกำแพงอะไร ไอ้อย่างนั้นผมว่ามันก็มันไม่ work
ผมว่าไม่นะครับผมว่ามันเป็นจุดขายให้กับเขาด้วยดูแล้วมันจะเป็นเอกลักษณ์ด้วยสวยดี
ใช่ค่ะจะได้รู้ว่าประเทศไทยคือแบบว่า คนไทยวัยรุ่นไทยอย่างเงี้ยคือแบบ ก็มีมีความสามารถนะสวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แพ้ชาติในโลก
ก็ไม่รู้นะแต่ เจ้าของสถานที่ก็คงไม่ชอบที่จะให้สถานที่เขาเลอะเทอะแล้วก็คนที่พบเห็นก็เช่นเหมือน ลูกหลานเราไปเรียนอยู่สถาบันนี้โอ้ถ้าเกิดเจอกำลังพ่นตีกันอีกอ่ะก็ไม่ดีอย่างนั้นแต่ถ้าวาดเป็นภาพที่ว่าถ้าเอามาเป็นศิลปะน่าจะดี
ไม่น่าจะเดือดร้อนนะครับแต่มันก็ดูไม่สวยงามอย่างนั้นแค่นั้นครับ
ถ้าเขาไม่เห็นค่าของศิลปะมันก็จะรกตานะครับแต่ว่าถ้าเขาลองมองดีผมว่ามันก็เป็นศิลปะครับเพราะว่าเอาจริงก็โลกนี้ขาดศิลปะไม่ได้ครับ
สำหรับผมถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของบ้านนะผมจะให้มาพ่นมาพ่นให้ผมเลยงานศิลป์พวกนี้ครับมันแปลกตาดีครับ
ก็บางที่อาจจะสร้างครับเพราะว่าบางที่ที่เจ้าของไม่อนุญาตนี่ครับก็อาจจะมีปัญหาได้
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาพ่นที่ไหนด้วยแหละครับถ้าถ้าที่เคยเห็นคือบางทีพ่นไปตาม บ้านตึกแถวประตูบ้านตึกแถวอะไรซึ่งแบบอันนี้อาจจะสร้างความเดือดร้อนกับเจ้าของที่อันนี้แน่นอนเราเรามันจริงๆอยู่แล้วใช่ไหม
ผมเป็นเจ้าของนะผมก็ว่ามันก็สวยดีนะครับ
ถ้าเดินสัญจรทั่วไปก็อาจจะคิดว่าเออเขาก็ทำทำไปแหละแต่ว่าเจ้าของสถานที่อาจจะคิดว่าเออมันดูแบบทำอะไรแบบไม่คิดเห็นถึงคนอื่นบางคนอาจจะคิดแบบนี้เจ้าของสถานที่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางบางคนก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าได้บางคนก็บอกว่าไม่ได้แต่ว่าเอาจริงๆก็คือว่า ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเหมือนกัน
ทุกวันนี้มันประเทศไทยในการการแสดงออกของเด็กมันปิดกั้นการแสดงออกของเด็กนะพอสมควร เพราะฉะนั้นบางทีการการแสดงออกพวกนี้เป็นการ เป็นการที่จะแบบว่าให้เด็กได้ได้ได้สื่อความคิดสื่อความรู้สึกของเขาต่อสังคมไทยในปัจจุบันว่าเขารู้สึกยังไง
ผมว่าบางทีมันก็มองแล้วเพลินตาดูดีกว่านะ
ไอ้ประโยชน์มันก็มีด้วยครับ แล้วก็มันมีก็มีที่ไม่ใช่ประโยชน์ด้วยครับ ประโยชน์ก็คือแบบ คือแบบเหมือนเด็กเห็นใช่ป่ะครับ ก็เด็กได้มีจินตนาการวาดรูปนะครับ แต่ถ้าแบบคนใหญ่ ๆ มันก็แบบ ไม่สุภาพนะครับ
บางทีมันก็เขาจะวาดสวยๆเป็นรูปตัวการ์ตูนแต่บางทีมันก็สะท้อนสังคมนะครับเกี่ยวพวกแบบวัฒนธรรมการเมืองอะไรเงี้ยลงไปในเหมือนแฝงอะครับพี่ให้เราดูอะครับ
ผมว่ามันสะท้อนแนวคิดของคนที่พ่นได้ดีเหมือนกันนะฮะว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับสังคมในถิ่นนั้นๆ
ก็ช่วยแบบเป็นสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่ามันมีสีสันทำให้แบบ รับสิ่งใหม่ๆ สร้างสรรค์เข้ามาช่วยในการคิดกระบวนการคิดอะไรทำงานต่างๆได้ครับ
มันจะมีประโยชน์นะครับถ้าผู้สร้างสามารถสื่อออกไปได้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร แต่ว่าถ้าเขาพ่นออกมาแล้วเขาสื่อไม่ได้ มันก็กลายเป็นแค่ ภาพวาดที่มันไป ทำให้สกปรกอะ ต้องอยู่ที่ว่าเขาสื่อออกมาแบบไหนครับ
ทีแรกมันก็ขาวๆธรรมดาพื้นๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราพ่นสีแล้วก็ มองแล้วมันเพลินดีอะครับ ชอบฮะ
เป็นจุดจุดเด่นจุดที่ว่าจะใช่จุดจุดที่บอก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 ไอ้จุดสำคัญเลยว่าเออตรงนี้มีจุดกราฟิกตรงนี้นะเออ
เป็นแบบให้เวลาคนเดินไปเดินมามันก็จะดูแบบ ดูดีกว่าที่มันจะเป็นร้างปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างเงี้ยครับ
คนในท้องถิ่นนั้นก็อยู่ที่ว่าภาพนั้นสื่ออะไรออกมา ถ้า บางครั้งอาจจะสื่อออกมาให้เป็นกำลังใจของคนที่กำลังหมดความหวังหมดกำลังใจเห็นภาพอาจจะมีกำลังใจขึ้น ก็ได้
ผมว่าถ้าไปอยู่ในตรงที่ที่มัน มันมันเหมาะสมผมว่าเป็นอะไรที่ work ชอบผมชอบ
ผมคิดว่าถ้าเขาอนุญาตนะครับผมก็ว่าสวยดีแล้วก็เป็นประโยชน์ทำให้ พวกเรามองเห็นแล้วก็มันดูสวยงามแล้วก็เพลิดเพลินดี
มันรูปภาพมันก็จะสื่อค่ะว่ามันจะรู้ว่าเป็นเป็นประโยชน์อะไรบ้างค่ะบางคนเขาแบบเพ้นเป็นธรรมชาติอะค่ะคือมันเป็นตัวของตัวผู้เพ้นเองอะค่ะ
ครับก็ฝากถึงคนที่รักศิลปะนะครับที่จะแสดงออกก็ขอให้แสดงศิลปะในที่ที่ควรที่จะทำที่ถูก ที่อย่างที่สาธารณะอะไรนี้ก็ไม่ไม่สมควรที่จะไปทำ
ผมว่าน่าจะ พ่นอย่างนี้หลายๆที่ครับชอบ
ไหนๆคุณจะชอบพ่นชอบเขียนแล้วคุณทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมแล้วก็คนที่มองมา ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าไปทำให้เลอะเทอะ
ถ้าจะทำแบบสีแบบเพราะว่าทำให้แบบรูปสุภาพสุภาพแล้วก็รูปที่สวยงามนะครับ ครับผม
ถ้าพ่นและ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 เพ้นในที่ที่มันควรที่ที่เหมาะและออกมาสวยงามดูดี มันก็เป็นสิ่งที่ดีสร้างความเจริญหูเจริญตาเนาะใช่ไหมเออเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยสวยว่ะดีว่ะ
ศิลปะเนี่ย คือ A R T art นะฮะมันแทรกอยู่กับคำว่า earth E A R T H Earth without art it just E H ก็ถ้าจะสร้างออกมาให้สร้างออกมาให้มันสวยไม่ใช่มาพ่นแบบที่หมาเยี่ยวอย่างเงี้ยหรือไปพ่นแบบกูนึกแล้วมึงต้องอ่านอย่างนี้ผมถือว่าไม่สร้างสรรค์นะฮะ
อย่างเงี้ยเราพ่นแบบตาโรงเรียนแบบเด็กช่างเด็กช่างนะมัน
อ่าใช่ครับ พ่อทุกสถาบันนี้ผมไม่เอาฮะ ถ้าพ่นแบบ ต้องสื่อให้ได้ว่าคุณต้องการจะสื่อถึงอะไรแล้วก็ศิลปะนั้นเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนความคิดคนได้หรือไม่มันสามารถจรรโลงใจคนได้หรือไม่เพราะว่า ถ้าคุณจะทำศิลปะเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยคุณแม้คนคนเล็กๆคุณทำอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าศิลปะชิ้นนั้นเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นเนี่ยผมว่ามันคุ้มที่จะทำครับ
ก็ถ้าเจ้าของบ้านชอบก็ดีครับแต่ไม่ใช่ตรง กำแพงบ้านที่เจ้าของบ้านเขาห่วงแล้วไปพ่นพ่นยังไงอะพ่นที่ตามที่เขาเอาข่าวออกมาที่มันไม่ ไม่สุภาพอะครับที่เขาเขียนออกมา
เขาไม่สุภาพนะ
แต่สำหรับผมก็คิดว่ามันสวยดีอ่ะไอ้สักตามกำแพงหรืออะไรเงี้ยนะ
ก็ เอาใจช่วยครับมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
เป็นกำลังใจให้ครับ
คนเรามันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า คือทำก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอแค่ว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็พออะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้เพิ่มงานโอสคูลเยอะๆหน่อย
ทำต่อไปพี่หนูเชียร์อยู่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ก็สอดแทรกการเมืองเยอะนะครับพี่
ก็เป็นงานที่สวยงามดีนะครับแต่ว่า ให้แบบทำเป็นที่ทางครับให้แบบจัดระบบระบบอะไรให้ดีครับเพราะว่าบางสถานที่เขาไม่อนุญาตให้ทำเนี่ยครับ
Writer และนักสร้างสรรค์ทุกคนต้องอย่าลืมว่า ผลงานของเรามันก็คือลายเซ็นของเรา หรือตัวตนของเราที่ติดไปกับผลงานนั้นๆลองถามตัวเองกลับไปสิว่า เราพ่นกราฟฟิตี้หรือสร้างสรรค์ศิลปะกราฟฟิตี้เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ความสุขของตัวเอง เพื่อต้องการระบายอารมณ์ เพื่อการเป็นอยู่ในการประกอบอาชีพ เพื่อการนำเสนอหรือโชว์ผลงาน หรือต้องการสื่อสารกับใครบางคน เชื่อว่า คำตอบของนักสร้างสรรค์หลายๆคนก็คงต่างกันออกไป ผมขอนำคำพูดของเพจโครงการกราฟฟิตี้สีขาวหรือ เอส บี Graffiti Plus มาแชร์ เพจนี้ เปรียบเทียบศิลปะกราฟฟิตี้กับป้ายหาเสียงว่า ต่อให้มีป้ายหาเสียงของผู้สมัครเลือกตั้งทุกคน ผ่านสายตาผู้คนในทุกๆที่ตามท้องถนน ป้ายหาเสียงเยอะแค่ไหน แต่ผลงานของเขากลับไม่มีประโยชน์คุณค่าเลย ป้ายหาเสียงเหล่านั้นที่อยู่ทุกมุมถนนก็เป็นแค่ป้ายธรรมดา ที่ไม่มีประโยชน์คุณค่าเช่นกัน และรอวันที่ต้องขนกลับไป ในเมื่อเราเป็นนักสร้างสรรค์ผลงาน เราต้องยอมรับเสียงและคำติต่างๆจากสังคมที่มองเข้ามา เราสามารถควบคุมและสร้างสรรค์สิ่งที่เราต้องการนำเสนอได้ แต่สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ก็คือ ภาพลักษณ์ และทัศนคติของคนที่มองเข้ามานั่นเอง เออ ผมลืมไปว่า ผลงานของเราที่ฝังไปด้วยคุณค่า บางครั้ง มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องฝังไว้กับทุกพื้นที่ แต่มันฝังอยู่ในใจของเรามากกว่า เป็นกำลังใจให้นักสร้างสรรค์ทุกคนครับ กราฟฟิตี้ไม้ดอก
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ปอยวันครับ
ผมโปรเอ็มคุณดับเบิลครับ
ชื่อประกรณ์ธนานนท์นะครับ
เดินตามชีวิตตัวเองอะว่าตัวเองสนใจอะไรแค่นั้นแหละเราว่านะ ชอบอะไรสนใจอะไรก็เอานั้นมาทำ
มันเริ่มจากศูนย์ทุกคนนั่นแหละ เริ่มจากไม่มีอะไรเลย เริ่มจากไม่รู้เลยว่าเขาเรียกว่ากราฟฟิตี้ แต่รู้มันพ่นพ่นแล้วมันสวย
เหมือนเราอยากทำมันจริงๆอะพอเรารู้สึกกับมันอะ
ครั้งแรกที่พ่นคือห้องนอนตัวเอง
แต่เด็กสมัยนี้มีโชคดี สีต่างประเทศก็มีหัวสเปรย์ก็มี สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยฮะ
ช่วยกันทำให้ภาพลักษณ์มันดีกว่าเดิมนะครับ อย่าไปทำในสไตล์แบบทำลายล้างนะฮะ เหมือนถ้าเป็นอย่างนั้นสังคมกราฟฟิตี้บ้านเราก็อาจจะถูกมองในอีกแบบหนึ่งซึ่ง
กราฟฟิตี้มันไม่ใช่แฟชั่น แต่มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า
งานแรกๆทุกคนมันไม่ว่าใครผมว่ามันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ว่า
เรื่องมันยาวมากเลย
<laughs>